สวัสดีท่านผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel karunmozart studio เย่ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ขอย้ำมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ผม ได้ไปดูมาแล้วและจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Furiosa A Mad Max Saga นะครับในชื่อภาษาไทยก็คือ Furiosa มหากาพย์แมดแม็กซ์นั่นเองนะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องนึงที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าภาพยนตร์ Mad Max ในภาคที่แล้วก็คือภาค Fury Road เนี่ยโอ้โหถือว่าทำออกมาได้ดูเดือดเร้าใจแล้วเป็นหนังขึ้นหิ้งสำหรับผมอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาหยิบยกตัวละครฟูริโอซาซึ่งภาคที่แล้วก็นำแสดงโดยคุณชาลีสเตอรอนนะครับมาทำเป็นภาค prequel หรือว่าเป็นภาคต้นกำเนิดว่าตัวละครนี้เป็นไปเป็นมาอย่างไรกันบ้าง นี่แหละหยิบยกตรงนั้นมาทำเป็นภาค spin-off ในจักรวาลของ Mad Max ด้วยนะครับซึ่งความรู้สึกสั้นๆ ก่อนที่เราจะไปรีวิวจัดเต็มเลยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีความดูเดือดแอคชั่นตามสไตล์ของ Mad Max แล้วก็ทำให้ผมที่ชื่นชอบ แล้วก็เป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น part แอคชั่นนะหรือว่าสิ่งที่มันแตกต่างจาก Mad Max ภาคที่แล้วนั่นเองนะครับก็คือใน part ของการเล่าเรื่องการดำเนินเรื่องนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากภาคที่แล้ว เพราะว่าภาคนี้มันมีความเป็นแอคชั่น non-stop โหแทบจะไม่ได้พักหายใจหายคอกันไปเลยนะครับแต่ทีนี้พอมาภาคนี้มันเล่าตั้งแต่ต้นกำเนิดเฮ้ยตัวละครนี้มายังไงตัวละครนี้กำเนิดมายังไงนะครับจนมาถึงสิ่งที่ตัวละครฟูริโอซ่าต้องการมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งนี่แหละว่าจังหวะในการเล่าเรื่องการดำเนินเรื่องค่อนข้างที่แตกต่างจากภาคที่แล้วมันไม่ใช่แอคชั่น non-stop เลยนะครับมันก็เลยทำให้สำหรับความรู้สึกสำหรับผมนะ Mad Max Fury Road คือหนังขึ้นหิ้งสำหรับผมพอมาภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ดีนะแต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ว่าโหแอคชั่นแบบ Mad Max Fury Road นั่นเองอาจจะมีติด plot hole กันบ้างช่วงทำสคริปต์เองก็ตามนะครับก็ประมาณนี้ยังทำออกมาได้ดีและเป็นแอคชั่นที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นการรีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมสำหรับผมแบบส่วนตัวว่าผมมีความรู้สึกไงกับมันบ้างนะครับตามสไตล์ของผมเลยนะวิดีโอตัวนี้ครับจะไม่มีการสปอยไม่ได้มาเล่าเนื้อเรื่องไม่ได้มาเล่าเนื้อหานะครับจะเป็นการรีวิวว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแต่สุดท้ายนะครับยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมไปดูด้วยตาของตัวเองในโรงภาพยนตร์นะครับถึงแม้ว่าผมจะสปอยยังไงก็ไม่เท่ากับการไปดูเองนะครับว่า feeling ในการรับชมอรรถรสแบบแอคชั่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับขออนุญาตแนะนำในส่วนของภาพยนตร์กันก่อนนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้ผู้กำกับท่านเดิมคุณปู่จอร์จมิลเลอร์นะครับมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนนักแสดงนะครับที่มารับบทเป็นฟูริโอซาโอ้โหตอนแรกผมก็เฮ้ยใครจะมารับบทเป็นตัวต้นเรื่องหรือว่าภาค prequel ของตัวละครฟูริโอซาได้เพราะว่าการแสดงของชาลีสเตอรอนในภาคและที่แล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่า the best มากเลยนะทีนี้พอประกาศ casting มาโอ้โหคนที่มาแสดงก็คืออัญญาเทเลอร์จอยแล้วกันน้องจอยของเรานี่แหละ นะครับมาแสดงเป็นตัวละคร Furiosa นะเป็นหญิงแกร่งอีกท่านหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวร้ายของภาคนี้นะครับก็ได้นักแสดงคุณภาพอีกท่านหนึ่งนะครับที่แสดงได้แบบว่าทั้งเบียวทั้งดูบ้าด้วยนะครับดูเป็นแนวแบบคีโมคีโมด้วยนะครับก็คือได้คุณคริสแฮมเวิร์ธพี่ทอของเรานี่แหละนะครับมารับบทเป็นดีเมนทัสเป็นตัวร้ายเป็นแนวแบบแก๊งเด็กแว้นนะครับแนวแก๊งหาเรื่องมีจุดมุ่งหมายที่แบบโอ้อยากจะยึดครองดินแดนแห่งร้างนี้อยากไปเป็นใหญ่ประมาณนั้นเองก็ตามนะครับนี่คือตัวร้ายแล้วก็มีความสัมพันธ์ไม่ดีต่อกันกับตัวละคร Furiosa เลยส่วนตัวละครท่านอื่นขออนุญาตไม่แนะนำแล้วกันนะครับแล้วก็มีตัวละครเก่าจากภาคที่แล้วมาสมทบด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึง part เนื้อเรื่องย่อกันบ้างสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Furiosa นะครับเนื้อเรื่องย่อนะมันก็จะพูดถึงที่ไปที่มานะครับตั้งแต่ตัวละคร Furiosa ยังเป็นเด็กๆนะครับว่าเธอมาจากสถานที่ไหนและแน่นอนว่าวันหนึ่งเธอก็ถูกจับตัวโดยแก๊งเจ้าดิเมนทัสเนี่ยมาอยู่ในอานัตไว้นะครับจนไอ้ดิเมนทัสเนี่ยไปท้าทายตัวละครอีมอนทอนโจก็คือไอ้ตัวร้ายในภาคที่แล้วที่มันเป็นผมขาวๆแล้วมันใส่หน้ากากเลยนะครับที่มันอยู่ในเมืองซิตาเดลอ่ะนะครับไปท้าทายกันไปกันมาสุดท้ายมาจบที่การดิวผลประโยชน์กันนะครับซึ่งตัวละคร Furiosa เป็นหนึ่งในการดิวผลประโยชน์เธอก็ได้ไปอยู่ในพวกกลุ่มซิตาเดลนะครับ Furiosa นี่ก็ได้ไต่เต้าตัวเองขึ้นมาจากไอ้แบบว่าเด็กยกเครนคนซ่อมรถสร้างรถเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเธอกลายมาเป็นนักขับวอริกที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์นะครับแต่แน่นอนว่าจุดประสงค์ของเธอเนี่ยเธอจะต้องการแก้แค้นไอ้ตัวละครดิเมนทัสที่ทำอะไรกับเธอไว้ด้วยนะครับก็ต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังชมสำหรับผมอะผมมีความรู้สึกไงกับมันบ้างนะสำหรับผมนะภาพยนตร์เรื่องนี้มีความแตกต่างวิธีการนำเสนอหรือการเล่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาคที่แล้วมันจะเป็นแบบว่าแอคชั่น non-stop ไงโอ้โหแบบไล่ล่ากันขับรถไล่ล่ากันแบบ non-stop ก็คือแทบจะไม่มีจุดพักหายใจกันพักกันไม่กี่นาทีแล้วก็ยิงกันต่อขับรถไล่ล่ากันต่อนะครับมันเลยทำให้หนังภาคที่แล้วเป็นแอคชั่นขึ้นหิ้งสำหรับผมโอ้จะมีคนบอกว่าเนี่ยภาคนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ดูเดือดภาคที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีหนังเรื่องไหนบ้างนะครับที่มันจะไปทัดเทียมกับภาค Fury Road ได้นะครับอันนี้คือบรรทัดฐานมันสูงมากขนาดนั้นแต่พอมาภาคนี้นะครับวิธีการนำเสนอครับว่ามันแตกต่างจากภาคที่แล้วภาคที่แล้วเป็นแอคชั่น non-stop การที่โยนตัวละครแม็กซ์เข้าไปในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นกดดันเฮ้ยกูไม่รู้เลยว่ามึงมีความขัดแย้งอะไรกันบ้างนะครับแต่ที่พอมาภาคนี้โฟกัสที่ตัวละคร Furiosa เป็นหลักเฮ้ยที่ไปที่มาของเธอเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วมันเล่ากันเป็นบทเป็นบทการเล่าเป็นบทก็คือบทที่1ต้นกำเนิด บทที่2การเรียนรู้บทที่3การไต่เต้าขึ้นไปบทที่4บทสรุปการแก้แค้น หนังมันจะเล่าเป็นบทเป็นบทไปประมาณนั้นนะครับซึ่งทำให้ในภาพยนตร์มันจะเป็นการโฟกัสที่ตัวละครจนเธอเติบใหญ่ ประมาณนั้นนะครับแน่นอนว่านี่วิธีการเล่าเรื่องจะประมาณนี้มันก็เลยทำให้จังหวะในการเล่าเรื่องมันไม่ได้แบบโหซัดกันมาตุ้มเดียวตุ้มเดียวไม่ใช่มันค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า step ขึ้นไป step ขึ้นไป เสร็จปุ๊บกลางเรื่องเนี่ยโอ้โหเดือดมากโดยเฉพาะฉากแอคชั่นกลางเรื่องที่มันขับรถวอลริกันไปแล้วมันไล่ล่าดุเดือดกันบนท้องถนนโอ้ผมชอบมากเลย มีทั้งไอ้รถสไลด์ขาไอ้รถแบนๆอ่ะก็มีทั้งพารามอเตอร์ก็มีโอ้โหมันสู้กันแบบดุเดือดเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากช่วงกลางเรื่องนี่เดือดมากนะครับใครอยากไปดูต้องไปดูด้วยตาตัวเองว่ามันเป็นอย่างไรอธิบายไม่ถูกนะครับแล้วก็มีอาวุธลับด้วยนะซึ่งไอ้ช่วงกลางเรื่องนี่ผมชอบมากถึงกลางจนถึงท้ายมันก็ค่อย slope ลงอันนี้ก็พูดถึง feeling ของหนังนะว่ามันจะ slope ลงค่อยๆ slope ลงให้เห็นตัวละครดิเมนทัสแล้วก็บทสรุปของตัวละครฟูริโอซ่าว่าไอ้2ตัวละครมันอยู่ด้วยกันโอ้โหก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแต่มันจะไม่ใช่แบบแอคชั่น non-stop แล้วไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆก็ระเบิดสุดท้ายแล้วก็ slope ลงไม่ใช่หนังนี้ขึ้นไปแล้วค่อย slope ลงตอนท้ายไปถึงบทสรุปของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับต่างจากแบบแอคชั่น non-stop แบบ Fury Road นะแต่มันก็ยังทางคงความแอคชั่นความดุเดือดได้อย่างครบถ้วนตามสไตล์ของ Mad Max เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเล่าเรื่องที่มันขึ้นมาค่อยๆ slope ลงนะหรือว่าใน part ของการแสดงนะผมก็ต้องชื่นชมคริสเฮมเวิร์ธพี่คริสของเราพี่ทอของเราเนี่ยแสดงได้ออกมาอย่างเบียวแล้วก็ดูบ้าดูโง่ ดูมีความโง่ดูมีความงี่เง่าในตัวเองนะครับแต่ไม่ได้ว่าเบียวแบบโจ๊กเกอร์นะอันนี้ผมพูดให้เห็นภาพหน่อยนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติเบียวแบบโจ๊กเกอร์แบบโอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่ เนี่ยฉันเป็นหัวหน้าคนเล่นใหญ่แล้วก็มาอารมณ์แบบสวิงแบบร้องไห้พูดไปร้องไห้พูดไปแบบโกรธขึ้นมาพูดไปร้องไห้อารมณ์สวิงแบบนั้นไม่ใช่แบบแนวสไตล์แบบตัวละครดิเมทัสหรือว่าพี่ทอเขาแสดงนะคือจะเป็นสไตล์แบบขี้โม้อวดเก่ง พูดเยอะเนี่ยเรามีพลพรรคเนี่ยคนนี้จะไปตัดหัวของแกแล้วก็มายัดให้แกกิน นะครับเป็นแนวสไตล์ขี้โม้แต่เวลาตัวละครนี้เดือดแม่งก็เดือดจริงพี่ทอแสดงออกมาได้แบบว่าโอ้โหทั้งเบียวทั้งดูบ้าดีนะตอนสุดท้ายมาได้ประกบคู่กับน้องจอยเฮ้ยเบียวแบบนี้ชอบว่ะนะครับแต่มันก็บางคนอาจจะมองว่าน่ารำคาญไปด้วยนะแต่ผมว่าการแสดงพี่ทอหรือว่าคริสเฮมเวิร์ธของเราทำออกมาได้ดีเลยความเบียวแบบนี้เฮ้ยแม่เป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแค่เสียดายตอนสุดท้ายเขาเรียกว่า voice over เป็นการเล่าผ่านเสียงไม่ได้เห็นแบบชัดเจนนะครับก็คือไอฉากตอนที่จะเป็นแบบมหาสงครามตอนสุดท้ายอันนี้ผมไม่ได้สปอยนะคือผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยไอตอนสุดท้ายนี่มันจะมีแบบนี่คือมหาสงครามประมาณ 30-40 วันมันก็จะเล่าเป็น voice over ไปเล่าเป็นบรรยายไปแต่มันไม่ได้เห็นว่าสงครามมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันน่าเสียดายไปไหม ก็ใช่แต่แน่นอนว่าหนังมันโฟกัสที่ตัวละครฟูริโอซ่าเป็นหลัก นะครับมันไม่ได้โฟกัสว่าต้องมีสงครามใหญ่ยักษ์อะไรขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะมี plot hole หน่อยตอนที่มันมีการ time skip หรือว่าการเปลี่ยนบทถัดจากบทที่2ไปบทที่3มันจะมีช่วง time skip ของมันอ่ะไอช่วงนั้นอาจจะเป็น plot hole หน่อยว่าพัฒนาการมันแตกต่างไปกันนะแต่ก็ผมว่าถ้าคิดมากไปมันก็จะดูหนังไม่สนุก นะครับ part งาน production part แอคชั่นก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนั่นเองนะครับหรือว่า sound ประกอบก็คือช่วงแรกของหนังประมาณ15นาทีเนี่ยแทบจะไม่มี sound ประกอบเลยมันให้เห็นแต่เสียงของการไล่ล่าไอเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยแม่งโคตรหลอนหูเลยให้เห็นการไล่ล่าดิบๆเถื่อนๆว่าโอ้โห ไอ้ตอนแรกเนี่ยแม่งก็ถือว่าทำออกมาได้บีบหัวใจพอสมควรเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ หรือว่างาน production อะไรต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีตามมาตรฐานของ Mad Max เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ทีนี้ขออนุญาตมาในสู่ของ part ของการรีวิวกันบ้างนะครับ ข้อดีขออนุญาตพูดถึงข้อดีกันก่อนจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อย่างแรกที่เขาทำได้ดีและผมก็ชื่นชอบเลยคือ part ของแอคชั่นยังทำออกมาได้ดูเดือดเร้าใจไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นตอนต้นเรื่องที่มันเป็นการไล่ล่า รถไม่กี่คัน มอเตอร์ไซค์ไม่กี่คัน แต่มันทำให้แบบโอ้โหความกดดัน มึงจะแบบว่าไปได้ถึงไหนกันบ้างนะครับ ไล่ล่ากันตอนแรกเล็กๆน้อยๆแต่แม่งก็แฝงไปด้วยความกดดันนะครับ หรือว่า part การไล่ล่าตอนที่ 2 ไอ้ road rage นะรถ Big Rig ของมันอ่ะโอ้โหไอตอนที่ 2 ผมชอบมากที่สุด ทีม stunt อะไรผมชื่นชมแล้วโอ้โหดูเดือดมากเลยเองก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งช่วงท้ายเรื่องนะครับ อาจจะดูน่าเสียดายไปหน่อยใช้ voice over แต่ผมว่าแอคชั่นก็ยังทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบเลยข้อดีนะ อย่างที่ 2 ก็คืองาน production นะครับ พวกงานดีไซน์ไอ้พวกรถอะไรต่างๆ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้แบบว่า ชื่นชอบอ่ะไอ้รถพวก custom car เขาไหมพวกมอเตอร์ไซค์รถต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมานะค่อนข้างโอเคเลยงานดีไซน์งาน production นะครับ CG อาจจะไม่ได้ว่าเนียนกริบอะไรขนาดนั้นมากนะครับ แต่ผมก็ว่ายังพอดูเป็นมาตรฐานหรือว่าอาจจะมีบางจุดที่มันเวอร์ไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยช่วงงาน production เลยนะครับ sound ประกอบอาจจะไม่ได้ว่าเด่นแบบภาคที่แล้วนะครับออกมาได้ค่อนข้างมาตรฐานของเขาดีเลยครับ แต่สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างนึงคือการแสดงของคริสเฮมเวิร์ดทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ความเบียวความบ้าของเขาความคีโมของเขาเป็นอะไรที่ผมชอบเลย ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะตอนช่วงท้ายที่เขาแบบว่าประชันหน้ากับน้องจอยเนี่ยโอ้โหถือว่าพี่ทอนี่เฮ้ยเขามีของดีนะเขาก็แสดงดีประมาณนั้นเองก็ตามนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงจังหวะหรือว่า pacing จังหวะความเร็วความช้าของภาพยนตร์นะผมว่าถ้าใครที่ดูภาคที่แล้วมาแล้วโอ้โหมันเร็วมันเร่งมันเร้าอารมณ์นะครับ พอมาภาคนี้มัน down ลงหน่อยนะครับช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันค่อยๆไปแล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแล้วค่อยๆลงแบบ slope อย่างสวยงาม ภาคนี้ค่อยๆเล่าเรื่องนะครับ จังหวะไม่เร็วมาก ไม่ได้เร้าใจแบบภาคที่แล้วเหมือนภาคที่แล้วเนี่ยปู่จอร์จมิลเลอร์เนี่ยแบบว่าทำให้เด็กมันดูอะ <laughs> ว่านี่แอคชั่นเดือดๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะพอมาภาคนี้มาเล่าเรื่องบ้างมาเน้น story บ้าง ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ไม่ได้เร็วแบบภาคที่แล้ว อาจจะไม่ใช่เป็นแอคชั่นแบบ non-stop นะครับแต่ก็ เล่าเป็นบทเป็นบทไปก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งแต่จังหวะไม่ได้เร็วมากแค่เสียดายตอนสุดท้ายอ่ะใครที่อยากเห็นมหาสงครามการต่อสู้กันระหว่างแก๊งที่แบบว่าโอ้โหรบกันไปรบกันมานะครับอีแบบนั้นอ่ะไม่มีมันเป็น voice over เฉยๆมันให้เห็นโฟกัสที่ตัวละครฟูริโอซาเป็นหลักก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนจะแบบโอ้โหจะบึ้มเลยนะ เหมือนจะแบบเป็นโฟกัสที่ตัวละครหลักเพราะมันเป็นหนัง spin-off ไง จะไปโฟกัสที่สงครามโอ้โหเดี๋ยวงบมันก็บานปลายอีก ประมาณนั้นนั่นเองครับจังหวะไม่ได้เร็วมากแต่ก็เป็นอะไรที่ผมชื่นชอบเล่าเป็นบทเป็นบทไปก็ถือว่าเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับทีนี้ นะครับพูดถึงแต่ข้อดีไปแล้วโอ้มึงจะอวยไปไหนวะหนังมันไม่มีข้อเสียเลยเหรอหนังมันต้องมีจุดสังเกตหน่อยสิแม่ไม่ใช่ว่าหนังมัน the best แล้วชอบเนี่ยจะอวยอย่างเดียวไม่ใช่ผมขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ผมชอบเป็นแอคชั่นที่ผมใช่แต่ก็อย่ามองข้ามในส่วนของข้อเสียไปด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าคะแนนตอนที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยคะแนนในฝั่งคนดูอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมาแต่ผมก็ว่ามันก็น่าจะสูงอยู่นะครับข้อเสียเท่าที่ผมมองได้ก็คือบางทีการไปเน้นที่เนื้อเรื่องบางอย่างมันก็เลยทำให้มี plot hole หน่อยก็คือจุดที่แบบว่าเฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เล่าว่ะเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้เสริมเข้ามาว่ะเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันกลายเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือ plot hole สำหรับภาพยนตร์นี้ค่อนข้างที่จะมีอยู่ประปรายนะครับที่มันไม่ได้เล่าว่าเอ้ยตัวละครนี้ไปทำอะไรบ้างหรือว่าบาง part เนี่ยมันไปโฟกัสที่ตัวละครดิเมนทัสส่วนหนึ่งเลยแล้วค่อยมาโฟกัสที่ตัวละคร Furiosa นะครับมันก็เป็นการสวิงอารมณ์ไปพอตัวเลยนะครับข้อเสียนะครับหรือว่างาน production อย่างเช่นพวก CG ถ้าจะพูดถึง CG บางอย่างมันก็ดูเวอร์ไปโดยเฉพาะไอ้พวก CG รถเนี่ยนะครับบางทีมันก็มีการใส่เข้ามาบ้างนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียซะจนแบบว่าโอ้โหอันนี้มันปลอมมันปลอมไปเลยแต่เรารู้ว่ามันเป็น CG แหละส่วนอีกอย่างหนึ่งบางตัวละครนะครับที่ใส่เข้ามามันอาจจะดูจืดจางไปหน่อยโดยเฉพาะอันนี้ผมไม่ได้สปอยนะอันนี้มันมีอยู่ใน IMDb ก็คือคนที่มันเป็นนักขับก่อน Furiosa เนี่ยนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันดูจืดจางไปไหมมันดู feeling เดียวหน้าเก๊กๆหน่อยไอ้ตรงนั้นมองได้ว่ามันขาดสีสันไปหน่อยไอ้ตัวละครตัวนี้นะครับแต่สำหรับผมชอบตัวละคร cool ๆแบบนี้ว่ะพูดน้อยแต่ยิงแม่นชิบหายเนี่ยพูดน้อยเอ้ยเนี่ย เราต้องทำตามภารกิจนี้พูดไม่กี่ประโยคแต่แม่งเก่งชิบหายผมชอบตัวละคร cool แบบนั้นแต่ถ้าจะมองว่าตัวละครนั้นมันดูแบบขาดสีสันมาหน่อยอันนี้ก็ตรงใช่นะครับหรือว่าการแสดงพี่คริสอาจจะเล่นใหญ่ไปหน่อยบางคนก็ดูน่ารำคาญไปเพราะมันพูดเยอะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อเสียนะครับถ้าจะผมจะให้คะแนนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะสำหรับผมโอ้โหภาคแรกนี่ผมแทบจะให้เกือบ10เต็ม10เลยนะครับสำหรับ Fury Road นะพอมาภาคนี้ขออนุญาตลดหลั่นกันลงหน่อยภาคแรกผมว่ามันแอคชั่น non-stop ภาคนี้มาแอคชั่นอยู่แต่อาจจะเป็นการเล่าเรื่องเพิ่มมากขึ้นผมพยายามให้ที่ประมาณ8ไปปลายแล้วกัน8ไปปลายเกือบ9นะครับผมชอบว่ะชอบใน part แอคชั่นของมันนะครับ part การเล่าเรื่องอาจจะเป็น feeling ใหม่นะครับอาจจะยังไม่ใช่ non-stop แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่แหละผมพยายามไม่สปอยพยายามพูดถึงเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมลองไปดูด้วยตาตัวเองถึงแม้ฟังสปอยคนอื่นมามันก็ไม่เท่ากับการไปดูเองไอฉากแอคชั่นไอตอนกลางเรื่องเนี่ยผมเน้นย้ำแล้ว สำหรับผมชอบแบบเดือดๆแบบนี้อธิบาย feeling ยังไงมันก็ไม่เท่ากับการไปดูเองแล้วกันนะครับมาประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ใครชอบอะไรช่วยกดแชร์กันดีๆก็ subscribe ด้วยผมก็เป็นคนธรรมดาดูหนังคนนึงนะครับไม่ได้เป็นคนเรียนฟิล์ม <laughs> ไม่ได้เป็นแบบว่าโอ้โหนักวิจารณ์มืออาชีพขนาดนั้นคนธรรมดานี่แหละนะครับมารีวิวท่านผู้ชมไปฟังติดขัดเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ yeah Mad Max.